พี่อะไรไอ้จิตเฟียวคืออะไรอ่ะ
พูดถึงสนุกเหมือนกันนะปัญหาไทยคำเนี่ยนะ ไม่ได้กูเกลียดหน้ามึงอยู่แล้วไง
อ่ะกูก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกค่ะกูก็ไปแล้วค่ะ มึงเนี่ยไปจับปลั๊กไฟแล้วเกิดใหม่สักไปไป
ไม่ขอให้ตายด้วยนะ
มึงดูสารรูปมึงไงรูปร่างมึงอ่ะ
ได้ไหม
อีสบู่บูด อีคอศอกหมา หน้าปะบู
โอ้ยเจ๊กเลี้ยวไอ้ เจ๊กเลี้ยว
เจ๊กเลี้ยว
ไอ้เข็นไหม
กูไปอยู่แล้วอีหาดเจ้าถี ไล่ปั้มกูมา
แล้วมึงหนีมาเหรอ
แต่เขาจู่โจมกูอะ
โอ้มึงจะเกิดเป็นผู้ชายทำไม
กลัว
มีผู้หญิงมาไล่ปั๊บมึงเสือกวิ่งหนี
กลัว
หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้แต่ถ้าเกิดมาเสนอให้อย่างนี้ต้องจัดการ
ไป เอาดิ
จะปาดให้เอี่ยม เป็นไงบ้างอ่ะแล้วตบหมวกหลุด ไม่ส่งซิกให้กูสักนิดนะฮะ
เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร
ไม่อยากแล้วแหละ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ก็มีนิดหน่อยอะค่ะ
เอ่อถ้ามีธุระผมว่าคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะหันไปนะคะ
นี่มึงไม่ต้องมาทำแอปเสียงเลยอีลกหมา
เด้ขมิบปากไอ้ปอดหมู
นะเขามีปากมันใช้กับปากได้เหรอ
ใช้ได้ก็ลองทำดูสิ
บุ บุ บุ
โอ้ไม่เอาเก่งเหงือกกันนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลจากด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
กูอยากให้ถ่านมันหมดไวๆจังเลยเนี่ย
ปัญญาอ่อน
เดี๋ยวถ้าเกิดฟันกูจะถีบให้ร่วงเลย
ขนาดใส่กางเกงรัดขนาดนี้ยังไม่เห็นอะไรเลยเนาะ
ซ่อนรูปเว้ยซ่อนรูป
อนาถามึง
เออ
ซ่อนจนหาไม่เจอเลย
เมียเขาบอกว่าเห็นเบลอย่างเงี้ยเบลซ่อนรูปนะ
ห้า
รูปยังไงก็หาไม่เจอ ฮ่า
เดี๋ยวเราแอบดูผู้ชายคนนี้เกิดว่าเขาจับตัวเราเมื่อกี้เขาโดนตัวเราแล้วถือว่า ตัดสินได้แล้วว่าเขาคันหรือว่าไม่คันนะ
เออ
ทุกคน เอาจะประจามอะไรตรงนี้
หมอน เป็นไรวะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
โอ้ย
ประกอบกลิ่นยากด้วย
ไอ้หน้าเขม่าตด
ขมเหลาสด
ด่า
เออ มันไอ้ขมเหลานี่เป็นขี้ปะ
โอ้โหหล่อมากเลยนะเนี่ยพูดจริงอ่ะ ใส่ชุดสีส้มด้วยนะ
คุยกับใครอ่ะ
นี่นี่
ไว้ คุยกับใคร
คุยกับน้องสาวอยู่
ก้มลงไป แล้วบอกว่าคุยกับน้องสาว
ใช่ ใช่
มีน้องสาวด้วย
มีสิ
น้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
น้องหอยดอง
หอยดอง
ใช่ อืม
ไงล่ะ เขาไม่ได้คุยกับมึงเงียบๆไม่ต้องเสือกกับเขาหรอก
คุยกับใครอ่ะ
น้องชายฮะ
มีน้องชายเขาด้วย
ครับ
น้องชายชื่อว่าอะไร
หอยแครง มีดบาดซะตายไปแล้ว
อ๋อเอามาแงะหอย
คนนี้คือเนื้อคู่ของหนูเพราะว่าหนูอะก้มลงไปมองหน้าเขาแล้วเขาก็หยอกหนูด้วยนะเมื่อกี้
ไปหยอกอะไร
ใต้ ใต้นี้ พอหนูก้มลงไปใต้นี่ปุ๊บ เขาแลบลิ้นหลอกน้องมาด้วยนะ
ไปแลบลิ้นหลอกเขาเหรอ
ฮะ
แลบลิ้นหลอกเขา
เปล่า
เอ๊ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเขาพูดได้ไงว่าแลบลิ้นหลอกเขา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้แลบใช่ไหม
เปล่าเปล่า
แล้วใครแลบลิ้น
จะไปรู้ไหมล่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไร แล้วมึงเอามีด
ไปเฉือนลิ้นมึงไปพกตรงไหนมาเนี่ย
อะไรค่ะเราต้องหันหน้า เราต้องหันหน้าไปให้เธอเชยชมหน้าเราอันสวยงาม
ได้เลยครับ ครับ
และเธอห้ามวิ่งหนีแล้วนะ
ครับ
ได้หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาไปเถอะไปเลยก็กูไม่ได้กูเกลียดหน้ามึงอยู่แล้วไง
อ้าวกูก็ไม่ได้อยากอยู่หรอกค่ะกูก็ไปอยู่แล้วค่ะ
ไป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 วะ
แม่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  นี่จะไปไหนก็ไปไปลกหมา
นี่ลกหมา
หน้าแดงมันตูดลิงเลย
จูดลิง
มึงเนี่ยไปจับปลั๊กไฟแล้วเกิดใหม่สักไปไป
ไม่เลยพอให้ตายด้วยเหรอ
มึงดูสารรูปมึงไงรูปร่างมึงอะ
ทำไม
อีสบู่บูด อีข้อศอกหมา หน้าปะบู
โอ้ยเจ๊กเลี้ยว
เอ๊ะ
ครับ
ไป ไอ้ เจ๊กเลี้ยว
เจ๊กเลี้ยว
ไอ้เข็นไหม ไป
รู้เหรอรู้เหรอขำอะแม่ขำอะ รู้รู้เปล่ารู้เปล่า
เขาก็เขาก็รู้เลยเขาก็
ขอบคุณครับ
อะอะไรคือเข็นไหมอะไร
อะไรอ่ะ รุ่นรุ่น
ตอนแรกไม่อายเราก็พูดซะอายเลย
น้องรถแน่นอน
ขอเวลานิดหนึ่งครับ รถทะเบียนกรนะครับแปดหนึ่งแปดสองลพบุรี
คุณค่ะ
ขยับรถท่านด้วยนะครับแปดหนึ่งแปดสองลพบุรีนะครับ
พ่อกับแม่เขาคิดยังไงว่าแต่งให้กับลูก เขาเห็นเป็นไอดอลมั้ง
ครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เด็กยังปฏิเสธไม่เป็นอ่ะ
ครับผมครับ ครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
น้องก็อยากจับมือยื่นมือ
ครับผม
ไอ้นั่นเขาจับมือหรือ
จับมือจับมือ
มือ
มือ
ก็มือนี่เนี่ย เออเห็นเป็นเท้าหนานี่
ไม่ใช่หมา เอายังไงมึงอะ ยังไง
เอาไปสิกูก็กูไม่ได้คุยกับมึง
เอามึงด่ามามึงว่ามา
เออเดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดก่อนอ่ะไอ้เคนไหมไอ้เจ๊กเลี้ยวอ่ะอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูคิดก่อน
คิดก่อน
แหม่ ไหนล่ะ มานี่ตรงนี้มาตรงนี้มา
อ่าอะไรอะไรอะไร
มึงเนี่ย ไอ้จิ๊ดเฟี้ยว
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 พี่ อะไรไอ้จิ๊ดเฟี้ยวคืออะไรอ่ะ
พูดถึงสนุกเหมือนกันนะปัญหาไทยคำเลยนะ
มึงดูหน้ากูกูสนุกกับมึงไหม
ไปสิไป
อ่าอะไรอีกอ่าอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวกูคิดก่อน
อ่าคิดก่อน อ่ะพูดดังๆมันไม่ได้ยิน กระซิบดังๆมันไม่ได้ยิน
ไอ ไอเปรี้ยวโบก
อะไรนะ
เอานั่นนั่นนั่นแม่เขาตอบได้ว่าเลยนะแม่ แม่กูช่วยบ้างกูไม่รู้มึงอ่ะ
ไม่มีกะแม่
แม่เขาเติมกะให้อ่ะ
แสดงว่าโดนแดดไงมีกา
วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงเลย
ไปสิไปจะไปไหนก็ไปเถอะ
เออกูไปกูก็ไม่อยู่กับมึงหรอกค่ะกูไปอยู่แล้วอีหาดเท่าถี
อืม
อ่ะมึงถามแม่ก็ด้วย
หาเท่าถีหาเท่าถี มันจะเดินลำบากไหมคะคุณ
นี่คุณเลิกสงสัยเถอะผมว่าคุณหันหน้ามาคุยกันเถอะครับ
ได้ค่ะเท่านี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ หวาน ไม่ใช่จะสอง สองแล้วก็ สาม
เฮ้ย
อ้าว